คราวนี้เรามาดูว่าเราควรจะถักเสื้อตัวขนาดไหนนะคะ เพราะว่าที่ป้าสอนไปป้าสอนแต่วิธีขึ้นลายใช่ไหมกับวิธีลดใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็น่าจะรู้ว่าเราควรจะถักเสื้อเท่าไหร่ดีนะ ตัวขนาดไหนถึงจะพอดีนะคะ ป้าก็เอาเสื้อลุงมากางเลย แล้วก็วัดดูนะคะ ก็เอาเสื้อลุงเป็นมาตรฐานนะ เพราะว่าลุงอ่ะตัวใหญ่ใช้ได้เลย <laughs> ก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ โดย เวลาเราถักขึ้นโซ่มานะคะ ก็ขึ้นโซ่มาให้ได้ความ กว้างของรอบตัวเนี่ย ความยาวของรอบตัวเนี่ย 44 ถึง 45 นิ้วนะคะ หน่วยเป็นนิ้ว แล้วก็ถักขึ้นไป ความยาวของลายที่เราถักเนี่ย ถักวนตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม เราขึ้น 44 นิ้วเสร็จเราก็ถักวนๆขึ้นไปตรงส่วนเนี้ยที่ป้า พาทำป้า ลองพอแค่นี้ แต่ว่าจริงๆเราต้องถักขึ้นไปถึง 13 หรือ 16 นิ้วนะคะ ความยาวของตัวเสื้อ 13 ถึง 16 นิ้ว จากนั้น เราก็เริ่มลดโดยถักกลับไปกลับมา เราเริ่มลดจากตรงแขนเนี่ย ถักกลับไปส่วนนี้ที่เว้าเข้ามาเนี่ย 1 นิ้วนะคะ ป้าลืมเขียนบอกเขียนไม่ครบ 1 นิ้ว ส่วนนี้ 1 นิ้วที่โค้งๆเนี่ยนะ 1 นิ้ว แล้วก็ถักกลับมา ส่วนที่ถักกลับมาเนี่ย 1 นิ้ว แล้วเราทำเอาเชือกผูกไว้ด้วยนะคะ ให้เป็นสัญลักษณ์ด้วยว่าตรงนี้เป็นแขน แล้วเสร็จแล้วถักกลับมา ส่วนที่จะลดคอ ถักกลับมาไม่ต้องถักจนสุด วัดเข้ามาจาก ส่วนที่เราพับครึ่งแล้วเนี่ย พอพับครึ่งแล้วตรงนี้จะเป็นคอ ที่ป้าทำคือป้าถักจากตรงนี้สุด จากริมสุดเลยใช่ไหมคะ จากริมเลย แต่เวลาเราไปถักเสื้อจริงๆอ่ะ เราต้อง ขยับเข้ามาอีกค่ะ ก็คือถ้าเป็นเสื้อตัวนี้นะ มันจะอยู่อย่างนี้ นี่นะคะ ไหล่เห็นไหมความเฉียงมันจะเท่ากันเลย เราขยับจากตรง ส่วนตัวเสื้อเนี่ย ถ้าเป็นตัวนี้เสื้อมันก็ต้องยื่นออกไปอีกประมาณนี้นะคะ 7 นิ้ว วัดจาก ริมเสื้อจากส่วนจักระแล้จากขอบเนี่ย วัดเข้ามา 7 นิ้ว แล้วค่อย ถักลดขึ้นไปเป็นส่วนคอ ตรงนี้ตรงแขนเนี่ยแค่นิ้วเดียว แต่ส่วนคอเนี่ย 7 นิ้วนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ลายของเราเนี่ยมีความเฉียงแค่ประมาณนี้ใช่ไหม เนี่ยเราลดไปทีละหลักทีละหลักความเฉียงอ่ะมันจะได้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราถักเริ่มลดจากมุมเนี่ยจากริมเนี้ย มันก็จะเฉียงเฉียงเฉียงขึ้นไปอย่างนี้มันจะเหมือนสบาย มันจะเหมือนผ้าสบายของผู้หญิงอะค่ะ มันจะปิดตรงคอปิดช่วงคอเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นต้องขยับเข้ามาสัก 7 ถึง 7 นิ้วนี่แหละ 6 ถึง 7 นิ้วนี่แหละป้าวัดดูน่าจะประมาณนี้เพราะถ้าเป็นเสื้อผู้ชายเนี่ยคอเขาก็จะประมาณนี้ คอเนี่ยอีกข้างหนึ่งก็จะประมาณนี้ เหมือนเราตัดไหล่ออกไปข้างหนึ่งเนี่ย เหมือนเราตัดไหล่ข้างนี้ออกไปนะคะเราก็ขยับเข้ามา7 นิ้วแล้วเราทำแค่ข้างเดียว เสร็จแล้วก็ถักขึ้นไปแล้วความกว้างของไหล่ประมาณ6 ถึง 7 นิ้ว จากช่วงไหล่ที่เราถักขึ้นไปเนี่ย9 นิ้วค่ะ แคปหน้าจอนี้ไว้เลยก็ได้นะคะแล้วก็ไปถักให้ได้ประมาณนี้นะป้าก็วัดมาให้เบ็ดเสร็จเลยป้าว่าประมาณนี้แหละพอดีหรือถ้าใครอยากได้ให้โคร่งๆหน่อยก็อาจจะเพิ่มชายเข้าไปเป็น 45 46 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าขณะนี้ป้าว่ามาตรฐานแล้วนะคะ ครบรอบแล้วนะคะตอนจบเราก็จบเหมือนเดิมเราก็จบที่บนหลักนี้ ดึงมันก็มาชิดกันเองเห็นไหมคะก็จะเป็นแบบนี้แล้วทีนี้ตอนขึ้นเราก็ขึ้นเหมือนหลักนี้เดี๋ยวขึ้นให้ดูอีกที พันหัวเข็มแล้วลง ก็คือทำหยดน้ำ2 ครั้งนั่นแหละพันหัวเข็ม2 ครั้งนั่นแหละ แล้วก็ดึงลอดหมดแล้วก็โซ่หนึ่งนี่คือ หลัก นี่คือวิธีขึ้นนะคะ เสร็จแล้วอีกแถวหนึ่งอีกแถวต่อไปมันก็จะมาขึ้นเป็นโซ่3เหมือนกันมันก็จะสลับกันไปเรื่อยๆนะคะคราวนี้สมมุติว่าจบแล้วนะสมมุติว่าป้าได้ความยาวเสื้อจากส่วนเนี้ยถักขึ้นมาเนี่ยป้าได้แล้วซึ่งจริงๆแล้ว มันต้องยาวนานมากเลยค่ะมันต้องหลายวันนะ ถ้าใครเสื้อตัวใหญ่ๆก็ทำสัญลักษณ์ไว้เลยนะคะเอาด้ายเกี่ยวไว้หรือว่าเอาเข็มกลัดรัดไว้นะคะว่าจะเป็นตรงนี้เป็นส่วนที่เราจะลดนะทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังก็จะเหมือนกันนะ ฝั่งที่เป็นแขนเนี่ยค่ะฝั่งที่เป็นแขนเราจะลดแค่ แถวหรือ2แถวพอนะคะก็คือเฉียงเข้าไปเนี่ยเราจะเอาลายหยดน้ำไว้หยดน้ำไว้แล้วต่อไปก็ลายหยดน้ำอย่างนี้เฉียงแค่ครั้งหรือ2ครั้งพอแต่แถวที่เป็นส่วนที่เป็นคอเนี่ยส่วนที่เป็นคอเสื้อเราจะค่อยๆลด F ออกไปทีละหนึ่งนะคะเหลือแต่หยดน้ำเนี่ยเหลือแต่หยดเรียงเฉียงกันขึ้นไปเรื่อยๆนะ เราก็เริ่มต้นจาก จริงๆบนหลักนี้เราต้องขึ้นจาก F3 ก่อนถูกไหมมันจบที่ แถวต่อไปเนี่ยมันต้องเป็น ข้างล่างเป็นหยดน้ำข้างบนต้องเป็น F ถูกไหมแต่เราไม่ทำ F แล้วนะเราก็ข้าม F มาเลยค่ะแล้วมาเกี่ยวที่ เราจะเอาลาย F ออกไปเลยแล้ว ขึ้นหยดน้ำเลยค่ะ ข้างล่างเป็น F ข้างบนเป็นหยดนะเราก็เอาหยดเลย นี่ แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้หยดเรียงกัน 1 2 3 มันก็จะเฉียงตรงนี้ คือแขนแล้วนะ เดี๋ยวป้าจะเฉียงอีกแค่รอบหนึ่ง เฉียงอีกแถวหนึ่ง แล้วก็ จบเลย แต่ว่าส่วนคอเนี่ย ส่วนคอนี้ต้องเฉียงไปเรื่อยๆนะ เพราะว่า อังสะพระนี่จะมีไหล่ข้างเดียวนะคะ อันนี้คือได้ลดแล้วนะ เสร็จแล้วนะ จากนั้นก็เหมือนเดิมเลย จากนั้น บน ข้างล่างเป็นหยด ข้างบนก็เป็น F ข้างล่างเป็น F ข้างบนก็เป็นหยด ข้างล่างเป็นหยด ข้างบนก็เป็น F ข้างล่างเป็น F ข้างบนก็เป็นหยด อย่างเงี้ย สลับกันไปเรื่อยๆ สรุปแล้วก็คือมีแค่ตรงนี้ที่เราจะต้องลดมีหลักเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็ถักมาเรื่อยๆ จนสุดฝั่งนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นเสื้อตัวใหญ่ก็จะนานอยู่นะ ก็ถักมาเรื่อยๆนะคะ จนสุดแถวนี้ พอถักมาสุดแถวแล้วตรงนี้จะเป็นส่วนคอใช่ไหม เราก็จะลดเหมือนกันก็คือ เราจะเหลือหยดน้ำไว้ให้มันเรียงกันเป็นอย่างนี้นะคะ เรียงกันมาจนถึงหลักนี้ ซึ่งเราก็ไม่ได้ลดอะไรมากมาย เพราะว่าตรงนี้ เราก็แค่ถักธรรมดาแล้วมาหยุดที่หยดน้ำแค่นั้นเอง ก็มาจบตรงนี้ จบ เนี่ย เราก็จะได้ลดแค่ตรงนี้ก็คือข้ามหลัก F มา ขึ้นหยดน้ำแล้วก็มาจบที่หยดน้ำง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วมันจะยากตรงไหน มันจะยากตรงที่พอเราพลิกกับหลังหันปุ๊บเนี่ย ลายมันไปอยู่ข้างหลังแล้ว เราต้องถักจากที่เราเคยถักเป็นตัวเนี่ย เราถักวนๆใช่ไหม คราวนี้เราต้องถักจากตรงนี้แล้วพลิกกลับหลังหันแล้วถักกลับไป มันก็จะยากตรงนี้ เพราะว่าลายมันจะไปอยู่ด้านหลังแล้วนะคะ จากลายที่เราเกี่ยวข้างหน้าเป็นหยดน้ำ เราต้องเกี่ยวข้างหลังนะคราวนี้ เราก็เริ่มตรงนี้ ตรงนี้คือส่วนคอนะ เมื่อกี้อยู่ฝั่งนี้ อ๋อ ตรงนี้คือส่วนไหล่ ส่วนไหล่เราก็จะลดอีก ดูลาย หยดน้ำ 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 เราก็ต้องมา หยดน้ำสับสลับวางกันใช่ไหม หยดน้ำ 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 แล้วต่อไปหยดน้ำตรงนี้ หยดน้ำจะมาอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันอยู่ด้านหลัง เราต้องเกี่ยวให้เป็นหยดน้ำ เราต้องเกี่ยวข้างหลัง อย่างนี้นะคะ นี่ เนี่ยที่ป้าแนะนำทางเลือกให้ใช้ไหม3เส้นแล้วทำลายนี้คือว่า ถ้าเราใช้ไหม3เส้นเราก็เกี่ยวแค่ครั้งเดียว เกี่ยวขึ้นมา แค่ครั้งเดียวเนี่ยแล้วเราก็ ลอดแล้วก็ ดึงลอดแล้วก็โซ่หนึ่งเหมือนกับขึ้นต้นหลักเลยแต่ว่าพอเป็นหลักนี้พอเป็นลายหยดน้ำเนี่ยก็ต้องเกี่ยวอีกทีนะคะเกี่ยวไปแล้วทีนึงก็ต้องเกี่ยวอีกทีเกี่ยวหลังอีกทีนะนี่ มันจะยากตอนต้องเกี่ยวซ้อนกัน2ครั้ง นี่ ก็จะมาขึ้นอ้าวนึกว่าติดแล้วไม่ติด เกี่ยวใหม่ <laughs> มันจะยากตรงเกี่ยวเนี่ยมันจะมีรูขึ้นนิดนึง เกี่ยวยังไงให้คนเห็นเนาะเดี๋ยว เนี่ยมันจะมีรูให้ขึ้นนิดนึงเกี่ยวขึ้นมาอย่างเงี้ย ปล่อยทั้งหมดแล้วก็โซ่หนึ่ง จบ อันนี้คือหยดน้ำที่ต้องเกี่ยวด้านหลังคราวนี้มาดูซิด้านหน้าพอจบแล้วมันเป็นยังไงนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นหยดด้านหน้าซึ่งเกี่ยวจากด้านหลังเอาใหม่ อีกที พลิกกลับมาคราวนี้มันก็จะเป็น ข้างหน้ามันเป็นหยดข้างหลังก็เป็น F ข้างหน้าเป็น F ข้างหลังข้างล่างเป็น F ข้างหลังก็เป็นหยดแต่หยดต้องเกี่ยวจากด้านหลัง นี่เกี่ยวทีนึงแล้ว เกี่ยวอีกทีนึง ซึ่งตรงนี้มันจะมีช่องเล็กๆเดี๋ยวป้าจะเกี่ยวให้ดู ป้าจะทำยังไงให้เห็นชัดๆ เกี่ยวไปแล้วทีนึงนะพันหัวเข็มเสร็จเกี่ยวอีกทีนึงเนี่ยเวลาเกี่ยวอีกทีมันต้องลงตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ย แล้วก็ลงให้ทะลุมานี่ แล้วก็เอาขึ้นรูนี่แหละรูที่เราเกี่ยวไปนี่แหละขึ้นดึงขึ้นมา เสร็จแล้วก็ค่อยๆปล่อยเหลือไว้2ห่วงแล้วก็ปล่อยทั้งหมด นี่ อีกทีนะคะ ขั้นด้วย F F เสร็จแล้วก็เกี่ยว นี่เราจะเกี่ยวหลักนี้นะคะหลักนี้ กางให้ดูชัดๆเสร็จแล้วก็เกี่ยวหลังเนี่ยเกี่ยวทางนี้แล้วก็ให้มันทะลุอีกทาง ขึ้นมาทีนี้พอขึ้นมาแล้วเนี่ย เราต้องเกี่ยวอีกทีไงมันจะไม่มีที่ลงเนี่ย เราต้องเกี่ยวอีกที เนี่ยมันจะเหลือ ที่ลงนิดนึงมันจะยากตรงนี้นะคะค่อยๆเกี่ยวนี่ แล้วก็ดึงขึ้นมา ขึ้นมาต้องให้มันมาซ้อนอยู่ตรงเนี้ยซ้อนปลายที่ปลายเข็ม มันก็จะซ้อนกันแบบนี้เสร็จแล้วก็ดึงลอดหมดแล้วก็ ลอดอีกทีก็จะได้ไปดูข้างหลังมันก็จะได้แบบนี้ ถักเกี่ยวข้างหลังเนี่ยมาจนสุดแถวแล้วนะคะ ก็ลองมาดูข้างหน้าสิมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ต้องแต่งลายนิดนึงนะคะเพราะเราควักข้างหลังเนี่ยเราต้องเอาเข็ม แทงขึ้นไปดึงขึ้นมานิดนึงแต่งลายนิดนึงนะ ก็จะเท่าที่ป้าถักดูป้าก็ว่า ถ้าเป็น มือเก่าเชี่ยวชาญแล้วก็โอเคอยู่นะคะแต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย ป้าว่ามันยากเกินไปสำหรับมือใหม่นะ ตรงนี้มันจะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะที่เราลดไว้ป้าบอกว่า ตรงนี้เป็นส่วนแขนใช่ไหมป้าจะลดแค่2แถวก็คือ1หยด2หยดอันนี้ก็จะเป็นหยดสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวดูอีกทีนึงชัดๆนะ <laughs> แต่ถ้าเป็นป้าป้าไม่ทำ <laughs> มันเสียเวลาเราต้องมาเสียเวลาทีละหยดทีละหยดถ้าเป็นป้าป้าจะทำลายนี้ป้าก็จะเพิ่มไหมเข้าไปแล้วควักทีเดียวจบเลยนะคะพอควักข้างหลังเราก็ควักทีเดียวเพราะเรามีไหม3เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วตรงนี้ต่อด้วย F F เสร็จ ก็จะเป็นหยดสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวป้าทำให้ดูอีกทีชัดๆนะคะ หยดสุดท้ายแล้วเราไปตัดสินใจดูว่ายังจะคิดทำต่อไหม <laughs> ดูนะอันนี้ก็จะเป็น F เราก็จะเกี่ยวข้างหลัง เกี่ยวเข้ารูข้างหลังเนี่ยตอนเกี่ยวครั้งแรกมันง่ายๆค่ะเพราะว่ามันไม่ต้องมีไหมอยู่ข้างบนแล้วมันไม่ต้องมาพันกับอะไรแต่ตอนเกี่ยวครั้งที่2เนี่ยมันจะยากหน่อยเพราะรูมันก็เต็มแล้วเนี่ย มันจะเหลือช่องเล็กๆนะคะเราต้องแทงเข้าไปช่องเดิมนี่แหละแทงด้านบนเส้นที่เราแทงเมื่อกี้แทงด้านบนแล้วก็แทงให้มันทะลุเหมือนเดิมแล้วเวลาขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นช่องเดิมมันจะเหลือรูเล็กลงเล็กลงเพราะว่าเราแทง2ครั้งไง ไหมมันเต็มช่อง เสร็จก็ปล่อย2แล้วก็ปล่อยอีกทีจบ พลิกกลับหลังหันมาก็คือเราลดได้แล้วนะอันนี้คือจบ ส่วนที่เป็นแขนแล้วค่ะ แขนก็ตอนนี้แขนก็จะเหลือแค่ถักตรงขึ้นไปเลยนะคะพอตรงนี้เป็นหยดข้างล่างเป็นหยดข้างบนก็เป็น F ก็ถักตรงขึ้นไปเลยส่วนแขนคือจบแต่ส่วนคอคือยังไม่จบส่วนคอคือต้องลดมาเรื่อยๆลดตรงนี้เฉียงขึ้นมาอีก แล้วเหลือแค่ตรงบ่านิดนึงนะคะ ก็ ส่วนแขนจบแล้วเราก็คือ ขึ้น โซ่3ข้างล่างเป็นหยดข้างบนเป็น F ถูกไหม คราวนี้มาด้านหน้ามันก็จะง่าย ด้านหน้าง่ายแล้วมันจะยากแต่ตอนด้านหลังที่เราต้อง พอพลิกกลับเราต้องเกี่ยวข้างหลัง ด้านหน้าก็จะไปธรรมดาเลยค่ะก็เป็นลายหยดธรรมดา